สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ TNews ออนไลน์รายงานข่าวด่วนนะครับการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งในวงการตลกครับตลกรุ่นเก่านะครับไว้อาลัยแก่แดงชาติชายครับผู้เลียนแบบเป็นผู้ใหญ่จิ๋วในรายการสภาโจ๊กนะครับ TNews ออนไลน์รายงานว่าล่าสุดเสียชีวิตแล้วเรียบร้อยจากโรคมะเร็งลำไส้นะครับเคยเป็นรายการโด่งดังเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อนนะครับสำหรับรายการสภาโจ๊กรายการที่ล้อเลียนรัฐสภานะครับโดยมีการนำบุคคลที่หน้าตาคล้ายคลึงกับนักการเมืองไทยนักพูดหรือดาวตลกมาเปิดสภาถกเถียงกันเพื่อเรียกเสียงรอยยิ้มแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้บรรดาคอการเมืองนะครับ โดยเฉพาะตัวละครของนายชาติชายจินดาหรือว่าฉายาในวงการตลกเนี่ยพ่อใหญ่จิ๋วเนื่องจากว่ามีใบหน้าและสไตล์การพูดเนี่ยคล้ายเคียงกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยโด่งดังอย่างมากในตอนนั้นนะครับกระทั่งปี 2555 เป็นต้นมาเจ้าตัวเนี่ยเกิดล้มป่วยอย่างหนักครับจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก ต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU แล้วก็ต้องพักรักษาตัวตลอดมาตั้งแต่นั้นนะครับ ล่าสุดครับทางเพจ Facebook เอเชิญยิ้มตลกชื่อดังนะครับโพสต์แจ้งข่าวร้ายครับว่าวงการตลกดาวดับลาลับไปอีกดวงครับพี่แดงบิ๊กโจ๊กหรือพ่อใหญ่สภาโจ๊กจากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ขณะที่มีบรรดาแฟนคลับก็แจ้งพิธีสวดพระอภิธรรมศพและพิธีรดน้ำศพที่วัดสายไหมเวลา 16 นาฬิกาวันนี้นะครับ การสูญเสียอีกครั้งของวงการตลกนะครับสำหรับ บิ๊กเด็กพี่แดงหรือว่าบิ๊กโจ๊กหรือว่าพ่อใหญ่นะครับที่มีการ cover เป็นพลเอกชวลิตยงใจยุทธในสภาโจ๊กในอดีตนะครับแน่นอนว่าฉายาคือพ่อใหญ่จิ๋วเนื่องจากว่ามีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพลเอกชวลิต ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งของวงการตลก คุณเอเชิญยิ้มก็โพสต์อะไรต่อการจากไปแล้วก็บรรดาตลกก็คงจะเดินทางไปเป็นจำนวนมากวันนี้เพื่อที่จะร่วมไว้อาลัยกับการสูญเสียอีกครั้งของวงการตลกไทยของเรานะครับข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ